ข้อที่เก้ายังคงเป็น MWIT อยู่ครับ ร้านขายต้นไม้ร้านหนึ่งครับ ตอนกิ่งต้นกุหลาบไว้ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิ่ง นำทุกกิ่งไปปลูกโดยแบ่งเป็นสองแปลง แปลงแรก อ่า แปลงแรกปลูก สิบสี่ แถว เอ่อ แถวละ สิบสี่ ต้น แปลงแรก แถวละ สิบสี่ ต้น แปลงที่สอง แถวละ สิบเก้า ต้น โอเค รวมทั้งหมดเนี่ยได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แถว ก็ข้อนี้ไม่มีอะไรครับ เราก็ให้เนี่ย ไอเนี้ยคือแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง แปลงที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแปลงแรกปลูกแถวละ สิบสี่ ต้น เราให้ปลูกสัก x แถวแล้วกัน ปลูก x แถว ปลูก x แถวนะครับ แปลงที่หนึ่ง อืม จำนวนต้น ก็จะไปเท่ากับ สิบสี่ คูณกับ x ส่วนแปลงที่สอง เขาบอกว่า แปลงที่สองไม่ได้บอก แต่เขาบอกว่าปลูกสองแปลงเนี้ยรวมกันได้ ยี่สิบเจ็ด แถว แสดงว่าแปลงที่สองเนี่ยปลูก ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว จำนวนต้น จำนวนต้นก็แถวละ สิบเก้า ต้นก็เป็น สิบเก้า คูณ ยี่สิบเจ็ด ลบ x ก็แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแปลงที่หนึ่ง จำนวนต้นในแปลงที่หนึ่งคือ สิบสี่ x จำนวนต้นในแถวที่สองก็คือ สิบเก้า คูณ ยี่สิบเจ็ด ลบ x รวมกันได้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบแปด ต้น กิ่งนี่แหละครับคือต้น สิบสี่ x บวก สิบเก้า ไปคูณ ยี่สิบเจ็ด สิบเก้า คูณ ยี่สิบเจ็ด นะ ได้ออกมา ห้าร้อยสิบสาม อันนี้ลบ สิบเก้า x เท่ากับ สี่สี่แปด สิบสี่ ลบ สิบเก้า ได้ลบ ห้า x เท่ากับ สี่หนึ่งแปด เอ้ย สี่สี่แปด ห้า x ก็คือ ห้าหนึ่งสาม ลบ สี่สี่แปด ได้ออกมา หกสิบห้า อ่า x เราก็คือ หกสิบห้า หารด้วย ห้า ห้าหนึ่งห้าสาม เขาถามว่าแล้วแปลงที่สองปลูกต้นกุหลาบกี่ต้น แปลงที่สองก็คือก้อนนี้คำถาม อืม แปลงที่สองก็คือจำนวนต้นกุหลาบก็คือจะไปเท่ากับ สิบเก้า คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบสาม สิบเก้า ไปคูณกับ สิบสี่ คูณกันออกมา รวมได้ สองร้อยหกสิบหก ต้น ก็เป็นอันเรียบร้อยข้อที่เก้า ไปกันต่อครับ ข้อต่อไป